หมอพรทิพย์เบียวซามูไร มี6ตาแต่ใส่แว่นแค่อันเดียวไอ้ช่างสปอน
อาการหนักอะไรมึงบอกให้ใส่แว่นให้เท่ากัน
ลุง ต้อนรับทุกคนพบกับอสูรข้างไข่ลำดับที่1โคขุนชิบะ รำจัดพ่อมหาจำเริญ ลงกี่โมงค่ะ วันนี้ช่วยกันนะทุกคนให้มันเต้นฉลองสัก8รอบ โคคุชิเบ้ เป็นเนโฮฟาทูร่าหรอครับ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นสีเทียน
ไม่ได้เล่นสีเทียนครับ
มาช้าขนาดนี้ไม่มาตอนพ่อเมืองไทยเลยล่ะ
พ่อกูก็ไทยตลอดน้องพ่อกูไม่เคยเขมรสักครั้งหนึ่งอ่ะ
ไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคคุชิบวมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคคุชิโบงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนรคุณมุงมีตั้ง6ตาแล้วอย่างนี้ใครคือตามิตรตัวจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงียบเงียบ
นี่แหละคุณตา <laughs> ไอ้คือตามิตรตัวจริง
แค่หมอพรทิพย์เบียวซามูไร
มึงจะรู้อะไรสัตว์พอที่เบียร์ซามูไร
นี่มันไหนว่าเล่นเกมผีครั้งต่อไปจะแต่งเพนกวินอันนี้เพนกวินโดนอสูรตกหรอไออสูรข้างไข่
มึงนั่นแหละสูนนั่งไข่น้ำชาอีเหี้ย
โคคุชิโบ
ไม่ใช่โบครับไม่ใช่โบโบ ไม่ใช่โบมันเห่าได้กูเห่าไม่ได้ครับ ไม่เหมือนนะครับ
กินนกยูงมาเหรอครับขนนกเต็มหน้าเลย
ไม่ได้ กูไม่ได้กินนกยูงน้องเอาดีๆ
โคคุชิ
ชิโบ
สุกะแห่งปราสาทไร้สมอง
ภาษาไร้สมองอีกนะครับลูกเอไม่ได้กินนกแก้วเข้าไปนะครับ
กูคิดว่าจะมาทุ่มหนึ่ง
ไม่ถึงกูไม่สายขนาดนั้นนะ
จะมาเวหาโคตรพ่อโคตรแม่เมืองเหรอคะอีควายดองปลารา
เนี่ยผิดอีกแล้ว ควายดองปลาร้ากูเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
ข้าไม่ใช่พี่ชายของโยริอิจิแต่ข้าคือพี่ชายของโยริอินุตข้ามีนามว่าโคคุชิตุง
<laughs> นั่นแหละโยริอินุตเนี่ยดูดิ
คอสเพลย์เป็นลุงพลป้าแตนหรอครับมาช้าว่ามาเร็วทำไมวะ
ไม่ มึงดูมุมไหนให้เป็นลุงพลป้าแตนน้องกูถามมึงเถอะ
เว้ยเศร้าเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
เว้ยสุเทียนเว้ยสุเทียนวันนี้เป็นวันตั้งเจ้า
โคกระบือ
ไม่ใช่โคกระบือครับไม่ใช่ว่าเสาเทียนนะน้อง นะครับโคตรเหลืองเฮียกูแบนเลยไอสัตว์นี่โคตรเหลืองเนี่ยแม่ง ครบ800,000แล้ว
ใช่ลุงเริงกับไม้แหย่ความสุขใช่ไหมครับลุงมิตรนุชชุดแพ็กเกจลุงมิตร
พ่อมึงจะฟื้นมาไหม ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงมินุชุดแพ็กเกจนะครับ
ไม่คิดจะลงทุนไรเลยชีวิต เครื่องหมายสี่เหลี่ยม800,000แต่แขนไม่ได้จับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคนุชิโบ
โคโนชิโบนะครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคคุโบต้า
โคคุโบต้านะครับใช่ไปถ่ายให้พ่อมึงดู
เบียวผีเสื้อกลางคืน
จึงออกยำแสงสี
แต่งยังไงวะโคตรเหมือน
กูละเสียงนี้เฮียช่วงเนี้ย90 วันนะไปเตือนอยู่90 วันนะ ด้วยปีกสวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อลาตี
ลงทุนเหมือนมากครับ
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยกูกลัวตัวเองว่ะน้อง
จีบีดไม่อร่อยจริงไหมครับ
จริงครับอร่อยมาก อะไรวะเนี่ย
ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้คอเกต
เดี๋ยวแป๊บนึงน้อง
พบโคคุชิโบผู้ใช้ปราณดวงจันทร์เหลืองตั้งแต่ฟันยันตา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้เหมือนนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ ใส่เสื้อมาเลยกู แม่ง
มองทางไหนอยู่คะเฮลโลอ๋อมองหาพ่อมุงอ่ะ
บอกพ่อมึงเถอะกูจะรู้ว่ามองทางไหนอยู่
มีหกตาแต่ใส่แว่นแค่อันเดียวเอทางสปอน
แม่งกูก็ลืมไปเฮ้ยเอ้ยกูคุชิบูต้องใส่แว่นหลายอัน
สู้ๆนะคะรถล้มขนาดนี้ยังมาไลฟ์หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ใจแกร่งจริงๆค่ะ
ไม่ได้รถล้มครับ
กริ๊งกริ๊งกริ๊งกลัวการเปลี่ยนแปลงไปทำไมในเมื่ออะไรอะไรต้องเปลี่ยนไปเสมอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเศร้าครับลุง แกต้องเจอระบำสุริยันที่องค์น้องน้อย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 
เอา
พลังแห่งท้องฟ้าจงรวมกันแสงสว่างแห่งปีกโปร่งใสอัญเชิญแบบซินโร่จงปรากฏเคลียร์วิงซินโร่ดราก้อน
เนี่ยเรียบร้อย
แม่จ๋าช่วยด้วยมีอีแมงมุมตัวใหญ่สีม่วงอยู่ในบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชักใยดักยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคคุหวยชิบวม
อาการหนักอะไรมึงบอกให้ใส่แว่นให้เท่ากัน
ลุงครับ
ครับ
ผมโดให้ลุงหลายรอบแล้วแต่ลุงไม่เคยขำโดผมเลยผมแค่อยากให้ลุงขำแอนาแนานา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขำจังเลย ขำจังเลยอ่ะ
แม่บอกแล้วใช่ไหมลูกกินไก่ให้ถอนขนก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลืองอุไรวัน
มึงอะไรเหลืองอุไรวันอีเหี้ย
ลุงผมเปิดร้านไก่ทอดได้มิชลินด้วย
เฮ้ย
ใช่แล้วครับ10 ล้อล้อหลุดล้อวิ่งเข้าร้าน
คนละมิชลินน้องไม่ได้ล้อยศ
ยาบอวายังรักไม่อยากฟั
ลา กไม่อยากฟังผู้ที่สมัย
งผู้ค้าไม่ เมื่อเธอต้องเลือกเขา
มันจะรู้เขาอยู่แล้วเดี๋
แล้วฉันเข้าใจ
ยวฉันเข้าใจ
โอโอโอ
โอ้ โอ้
เก่งลายพรางเบียวซามูไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอสเหมือนหมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางแยกลายพราง
ไม่ได้เก่งลายพรางเบียวซามูไรครับ มึงนั่นแหละเก่งลายพรางเบียวซามูไร เด็กเปรต
ทำไม unsub แล้วทำไมยอดในจอไม่ลดครับ
นั่นนะดูชีวิตมึงไงต้องการแค่นี้แหละวันๆน่ะ ก็เดี๋ยวสวัสดีเป็นรายคนให้ครบนะครับ
สนารีมาอยู่บ้านนาดีๆใหม่นาเอาฮีมาทรมาน
สุริยาลีอยากจะมาก็มาไม่บอกกูเลย
ผมเสียใจมากครับลุงวันที่ 23 อดไปเจอลุงเลยรถผมติด
เฮ้ย จริงเหรอรถติด
รถถัง
ให้พ่อมึงขับรถถังมาหานะครับ นะฮะ
ป้าครับผมมาตามหาป้าป้ากลับบ้านเถอะนี่ก็จะ5
ครับ
ปีแล้วผมคิดถึงครับส่วนมาผมดูดไปแล้ว
ส่วนม้าผมดูไปแล้วนะครับหาแต่ปลานะครับ
และอย่างเชื่อเลยแต่งตัวติดหล่อตีฮิตติดฮีได้ทุกไลฟ์ตัวละครไทยมีเยอะแยะไม่แต่งกูยิ่ง 00
แต่งติดหล่อสภาพอย่างนี้บอกแต่งติดหล่อ
สาสาสาวาดดีผู้ใดที่เขามาไม่ฝากกดไลค์กับกดติดตามให้อ้ายและนำเดอพี่น้อง
ขอเป็น กูไม่ได้ก็เป็นไก่ชนนี่
18 แสนซับละเดอ
ลองดูดิ
วันนี้ลุงเอคอสเป็นน้ำอสุจิงูเหลือมผสมช้างแมมมอสเหรอครับถึงออกมาเป็นฮิปโปไม่โดนน้ำ เอกูถามจริงๆนะจะมีสักวันไหมที่มึงจะลงทุนบ้าง ไอโคคุชิเปรี้ยว
มึงช่วยไปแต่งให้กูดูที่เอาไหม
ลุงยุบคะลุงคิดว่าลุงหน้าตาดีไหมคะ
มึงเรียกใครลุงยุบ
ถ้าดีก็แบ่งไปให้นิสัยบ้างนะคะ
ไม่มึงเรียกใครก่อนลุงยุบอะไอเด็กเปรตฟัง challenge ก่อน
อยากกอดติดตามนะคะแต่เกียร์โดเกตเลิกติดตามตอนจะถึง 800,000 ค่ะเลยตอนนี้ยังไม่กด love love นะคะ
นั่นแหละเรื่องของมึงเถอะนะครับแป๊บนึงนะครับ
ลุงเอเวลาแปรงฟัน feel เหมือนซักสบงไหมครับ
น้องฟิวซักสบงพ่อมึงเถอะเด็กเปรตคนเฮียอะไรแปรงฟันฟิวซักสบง มึงเอาดีๆดิไม่ใช่อยากเจอขอบคุณ500ด้วยนะครับมีความรักนะครับเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งโดนไหนกันก่อนมีความรักของคุณ500ด้วยนะครับรักมึงมากกูรักมึง
โคครับ ทาที่หน้าเหลืองที่ฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลืองยังฟันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีดนูดปราสาทไร้คลอเกตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหิวยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสักพักเด็กอีก
มึงเงียบๆกันก่อน มึงฟังกูไหม ฟังลุงเอหน่อยฟังกูหน่อย มึงใจเย็นๆมึงใจเย็น มึงใจเย็นๆกันก่อนดิ ฮะ
ดีจริงๆโดไป100ดันลุกไปไหนก็ไม่รู้รอบนี้เอาไป50 พอ
เฮ้ย ขอบคุณ 150ด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับลูกไปใส่เสื้อนะครับ
โคคุชิโบเป็นดีซ่าน
ไม่ใช่เป็นดีซ่านนะครับโคคุชิโบไม่ได้เป็นซีซ่านมึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อนกูไหว้ละ ผมว่างดูไลฟ์ 4 ทุ่มแชทอย่าเพิ่งทำให้ถึง 800,000นะ
ดีจังค่ะแต่งเป็นโคคุชิโบตอนเป็นศพ
ขอบคุณ200ด้วยนะครับ
กูทราบไม่ต้องบ่นเยอะรำคาญ
ขอโทษครับนะฮะ
อุบอกทราบแล้วไม่ต้องพูด มุงรำขอโทษดี
เดี๋ยวมึงฟังก่อนนะครับ
เงียบเงียบดีคนจะสอนดูควายม่วงสตรีม
มึงฟังกูก่อนมึงอย่าเพิ่งโดเน็ต เรามาดูว่าลุงเอทำได้ไหมมึงฟังกู
อันนี้ร่างทรงหมออุดตันตาเหล่หรือเปล่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคคุชิโบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคยัสแมวมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคสันนิบาตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคนมตราหมี
กูไหว้ ทุกคนแป๊บนึง ขอแป๊บเดียว
ปาขาปาขาจำหนูได้ไหมในไอจีที่บอกป๋าเดรกเหมือนหมาที่จริงไม่เหมือนค่ะเหมือนควายค่ะป๋า
ขา เฮ้ย ควายพ่อมึงเถอะอีสัตว์
ผมพาแฟนไปเล่นโยคะอยู่ๆก็วูบหมดเลยครับ
ทำไมอ่ะ
เจอฮูลาวูบ
เจอฮุลาวูบนะครับฮุลาวูบ
ลุงพยาธิแก่ในลำไส้หมาแต่โง่ไปอยู่ในลำไส้แมวคะรักนะคะ
เป็น พยาธิลำไส้หมาแต่เสือกโง่นะไปอยู่ลำไส้แมว
เมี่ยงคำเสยผม
เมี่ยงคำเสยผมนะครับเมี่ยงคำกูคอสเป็นเมี่ยงคำเสยผมอีกทีหนึ่งมึงเงียบเงียบ
พี่มายมก 6,000 คนช่วย unsub ให้ถึง 790,000 ทีครับ
ไม่เอาครับน้อง
ไอ้หีเหี้ย
อะไรมึงฟังกูก่อนกูไหว้ละน้องกูไหว้ละนะครับ
พี่โป่งครับร้องหวาดระแวงให้ฟังหน่อยครับ
หวาดระแวงคิดรักไปหรือเปล่าหมอหวาดระแวงกูเนี่ยหวาดระแวงทรงหวาดระแวงจริงนะเนี่ย
ลุงเอครับเมื่อวานที่ผมลงแมนยูก้อนใหญ่ไปผมหมดตัวแล้วครับผมจะทำตามสัญญากูจะหามุงให้เจอ
ครับ เรียบร้อย น้องกูไม่ได้ให้ทีเด็ดมึงไอเด็กเปรตมึงพูดของมึงเอง
มีค่ะลุงฉงนวันนี้จะได้ดูผีไหมค่ะถ้าไม่ได้ดูจะเปิดหีให้ดูแทนแล้วค่ะคันหีค่ะ
มึงเลิกเรียกกูลุง ได้ดู ผีได้ดูค่ะวันนี้ได้ดูค่ะ
ผมเปิดการ์ดโปเกมอนแล้วได้การ์ดที่มีราคา
เฮ้ย
700,000 บาทครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ตื่น
หุ้ย อ้าว
โคคุชิโบหรือไก่ชนนะครับดูไปดูมาเหมือนหมอพรทิพย์ครับ
ลุงเอไม่ได้คอยเป็นไก่ชนนะครับน้องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมึงให้
พี่ติ๊กมา
เฮ้ย
น้ำไหมมีวันอาบเหม็นสาวไหมมีวันหมด
เนี่ย
สกปกไหมมีวันไห่
น้ำไม่มีวันอาบ
ไอเรเยีย
สาบไม่มีวันหมดเฮียอะไรพวกเนี้ย
เผลอปาโทรศัพท์
สกปรกตลอดไปเฮียเพลงพี่ติ๊กเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้เนาะน้ำไม่มีวันอาบ
ลุงเอครับ ถ้าผมแพ้เสียงในหัว
สาบไม่มีวันหม
มันจะกลายเป็นเสียงนอกหัวไหมครับสงสัยมานานแล้ว
ด สกปรกไม่มีวันจบ จะสกปร
ถ้าไม่มีตาคู่ล่างกับบนคิดว่าพี่คอสเป็นมะเดี่ยว
กตลอดไป นึกถึงเหตุการณ์น้ำไม่ยอมอาบ ทั้งครั้งก็ขึ้นนะสิ
แหนแหนแหนรอบนั้นฉีกเสื้อเขาไปมีจานยืนให้อภัยรอบนี้อย่าเผลอใจอีกนะ
เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงยังไงน้ำยังไม่อาบเล
เป็ดได้ 8 ล้านเอปริมได้800,000
ยโอ้ สกปรก
ตัวละครไทยมีตั้งเยอะแต่เลือกแต่งเป็นตัวละครต่างชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังชาติ
เดี๋ยวกูจะแต่งเป็นช่างหนมาเอาไม่เอา เอาไหม
กงยูหรือกงเต็กครับก็คิดถึงวันเก่าๆผิดไร
น้องมุกเก่าแล้ว เฮ้ยไม่ได้ผิดครับ แม่งเอาไหมเดี๋ยวกูแต่งเป็นช่างหนให้วันหนึ่งเอาจริงๆเลย
แต่งโคคุชิโบนึกว่าหมอพรทิพย์
ไม่ได้หมอพระทิพย์เอาไหมเดี๋ยวลุงเอแต่งเป็นช่างหนให้เอากดไลค์มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยกูแต่งช่างหนให้
โคคุชิเบ้
เบโพมึงเถอะ
มึงนี่ช่างฟอร์ดนักนะเอเลือกที่จะเดินทางไปขอนแก่นด้วยเครื่องบินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟอร์ดก็มีหัวใจ
ทำไมอ่ะ น้องกูขอถอดวิกนะกูไม่เอาแล้วกูคันนี่เหี้ย
ป้าสิริพรอำไพพงศ์ขอเพลงโบรักสีดำหน่อยคลอ
ไม่เอาแล้วน้อง พอแล้ว
สวัสดีค่ะลุงสมองลืมคิดวันนี้แต่งเป็นกิ้งก่าไฟเหรอคะ
กินกาไฟนะครับ กินกาไฟนะครับสมองลืมคิดนะครับ
รักฟ้า
รักฟ้าด้วยนะครับลุงอีก็รักฟ้านะครับ
บอกเล่นเกมผีไทยกูเห็นผีบวมน้ำมานั่งไลฟ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรับยอดอิ่มอิ่ม
ไม่ใช่รับยอดอีกวันนี้เล่นผีไทยจริงๆน้องเล่นผีไทยนะครับ
ทุกเคเบิลบางแสนดูช่องลุงไม่ได้ทำไงดีครับ
นะฮะ น้องคนบ้านพ่อมึงดูกูผ่านเคเบิลเดี๋ยวมึงจะรู้ว่าเธอเขาดูยูทูบ
เอทำไรถามไปงั้นแหละ
ทำไรกูไลอยู่ มึงเห็นกูทำไรนั่งชูวูอยู่ไหมล่ะ เออ
ลุงเอ
ครับ
ช่วยไปขับรถย้อนสอนไปชนกับรถ10 ล้อเพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เด็กไทยไม่ทำตามหน่อย
เนี่ยให้กูทำตามให้กูตุยแทน
ยินดีด้วยครับ800,000 ซับแล้วขอย้อนความหลังเหมือนสมัยก่อนด่าทุกโดหน่อยครับ
เฮ้ย ได้ครับเอาไม่เอาด่าทุกโดแม่งเลยขอบคุณ200นะครับเอาไหม
ลังเอเท่มากครับ
ครับ
ตอนทีลังเจอนักเลง100,000 คนจะมากระทืบลังตอนนั้นลังแค่เสพอุกาบาตถ้าทวีปมาชนโลก
100,000 คน เทกูกระบาดมาชนโลกกูเก่ง
คอสโคคุชิบุแต่คอโคล่าสมองโคกระบือ
มา วันนี้ reunion กันหน่อยมา20 บาทด่าทุกโดมา
เป็นเรื้อนหรอครับลุง
เลือนพ่อมึงไถอีสัตว์มา ไม่เอาให้ปิวไปเลยวันเนี้ยมาอีเหี้ยได้พักสักอาทิตย์หนึ่งโดนไปเตือนมากอะไรอีสัตว์มาลูกอีเหี้ย
ผมขอให้ลุงเอแข็งแรงสุขภาพดีผมติดตามลุงมานานแล้วขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้ผมนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับอันนี้ยังไม่ด่าก่อนมามึงมา
สวัสดีครับ เอเพียวพัง
พังพ่อมึงเถอะมาไอสัตว์วันนี้แหละมากูจะได้หาเรื่องพักสักอาทิตย์หนึ่ง
ลุงขาลุงขา
ขา
ลุงตู่ หยอกหยอกรักนะคะป๋าเต็ด
ไม่ต้องหยอกกู เต็ด
สำคัญตัวหน้าไห
มึงไงนะไอ้เหี้ยมึงนี่แหละ
มือเอมือเอมือเอเข้าทางเลยนะมือเอไอเกจักกุแรของมะนาวแกล้งบอกไม่ให้โดว่าฉ่ำเลยนะ
มึงแหละใจอะไรมันนาลุยเหี้ย มึงไอ้เปรี้ยวมึงไอ้เปรี้ยวหมาตืด
น้องโมจิมาแล้วค่ะคิดถึงป่ามากเลยค่ะคอสเป็นโคกุชิโบหรอค่ะหลายตาแล้วหลายใจไหมคะ
เฮ้ยน้องโมจิ ใช่ค่ะ ไม่ได้ใจค่ะน้อง
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยพ่อมึงเถอะอีเหี้ย
สวัสดีครับหมอพรทิพย์
มาสิ แม่ง ไอ้เหี้ยมาด่าทุกโดมา
ดีครับ
ดีครับสวัสดีครับนะแต่ไอ้ที่เขาพูดดีก็ดีกลับนะน้องไปด่าเขาไม่ได้นะขอบคุณ50ด้วยนะครับมาสัตว์ย้อนวันวานด่าทุกโดใช่ไหม
ไอล้านหุบปาก
หุบปากพ่อมึงนี่มึงเห็นเป็นไอ้เหรอเส้นผมคนนี่เหี้ยมึงดูยังไงล้านเฮ้ย เดี๋ยวก็เริ่มแล้ว
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ลุงเอหล่อเหมือนสิ่งที่สำคัญเวลาที่ผมใช้ออกนอกบ้านเลยนะครับ
อะไรอ่ะรถเหรอ
รองเท้า
รองเท้ากูยันหน้ามึงไม่อีเหี้ย
ลุงเอครับฟันลุงนี่เหมือนอำพันดีนะครับ
นี่ฟันเหลืองอำพัน ตบนี่เอาดิ มา มึงมาแม่ง
ไม่ลงถัง
ไอ้พ่อมึงกูไม่ใช่ถังขยะไอ้เหี้ยไม่ลงถังมาสิ มา กูด่าให้มาอยากให้กูด่านะเหี้ยอะไรอยู่ดีๆไม่ชอบ
จากใจเด็กหงฟูแลมถ้าเวลาเหลือแมนยูแพ้แน่นอนเดี๋ยวคืนนี้พี่ๆเล่นให้ดูนะ
เดี๋ยวพี่ๆเล่นให้ดูไอ้เหี้ยบูโน่เดอะยัว
แผนให้คนหยุดโดเพื่อให้คนโดเยอะกว่าเดิมคมมากเลยนะคะแต่ทางไม่รักดี
แม่ง นี่แหละกู คอสเป็นบูโน่อะไรเนี่ยอะไรหน่อยหงุดหงิด อะไรเนี่ยอะไรหน่อยหงุดหงิดไอ้สัตว์เมียไม่เปิดประตูไอ้เปิดประตูสิ
โซนิกภาคอีสาน
เนี่ยบูโน่ไอ้เหี้ยไอ้ใบไม้ตกใส่กูทำไมเฮ้ยกูเสียสมาธิไอ้เหี้ยตกใส่กูทำไมใบไม้เนี่ยไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่วันนี้คอสเป็นฉงนสนับสนุนชาติไทย
เฮ้ยว่ากูจะงนกู100ไว้กูหงิดไอ้เหี้ยไว้ให้ตั้ง100ไอ้ตกใจเสียสมาธิ
เสื้อตัวนี้คุ้นๆอย่าเผลอใจฉีกอีกนะครับ
ไอ้เหี้ยเสียสมาธิไปหมด โอ้ยหูฟังไม่เข้าไอ้เหี้ยเสียสมาธิไว้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังจานยีน
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงกินไปหมด
มันมาสูตรใหม่แล้วเล่าสูตรห้ามโดแต่ไม่กดปิดโดเองฉลาดจริงๆเออายอข้อศอกหมา
สักมาพ่อมึงเถอะหล่อขนาดนี้บอกเขาสักมา
ขอบคุณที่เมื่อคืนมาใช้บริการขจัดไข้กับงอพริตตี้สปาวันนี้ก็รีบเก็บยอดมาอีกนะคะ
ขจัดแค่กับพี่ที่ ขจัดไข้อะ
เอเอ้ยเอเอ้ยจะแต่งเป็นฉงนให้เสียเวลาทำไมในเมื่อมึงคือฉงนตัว
เอ้ย ทำไมอ่ะ
secret อยู่แล้ว
<laughs> สงวนซีเข็ดนะครับบอกพ่อมึงเถอะ
ไม่ลงทุน
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนชื่อเป็นเอลงทุนแมนเปลี่ยนชื่อช่องหลบจะหลีกเลี่ยงใบเตือนด้วย ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
น้องพี่ขอถอดวิกนะน้องพี่ขอกินข้าวก่อนนะน้องพี่ขอนอนก่อน่นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนรับยอดจบจบไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่มา
ใช่ ไม ปิดไฟเล่นไหม วันนี้ปิดไฟเล่นไหมไม่ได้อยู่หมัด
single phase คือระบบไฟฟ้ากระแสสลับ AC
เนี่ยแหละไปสลับให้พ่อมึงดูเถอะไป
ที่ใช้สายไฟสองเส้นคือ Line and Neutral โดยมีแรงดันไฟฟ้าประมาณ 220-230 โวลต์
ลายดูเท่า นั่นแหละ มึงกระยันให้พ่อมึงดูนะดันอย่างเงี้ยดันอย่างเงี้ยดันอย่างเงี้ย
โคคุชิบวม
เนี่ยกระยันให้พ่อมึงดูนะ
พิกัดแต้หน่อยครับพิกัดโต๊ะหน่อยครับพิกัดเสื้อหน่อยครับกูหมายถึงซื้อจากไหนโง่
นั่นไงยังไม่ได้ตอบก็โง่ อยู่เฉยก็โง่แล้วอ่ะ
โคคุชิโบร่างเลือดบูด
เลือดบูดอีกชิโบเลือดบูด มาไอ้สัตว์ มา มึงมากูกัดแม่งเลยเดี๋ยว
คอสเป็นหมอพรทิพย์แข่ง e-sport หรอครับกูนึกว่าหมอพรทิพย์ไปตบเสื้อเฟเกอร์ pro player LOL มาใส่
กูจะร่วมมาปฏิ
AI เฮียแก่กะลาหน้ากระสอบหน้าสี่เหลี่ยมมีคอบตุ่นชิบหายอ้วนก็อ้วนงัวก็งัวโทไอกูเออีกหน่อยเอคงกลายเพนกูเอเอย
มันฟังไม่รู้เรื่องนะน้อง
แอลกอฮอลิซึมหรอเวลาถ่ายคลิปลง
ไม่ใช่ครับ
TikTok มือสั่นตลอดกล้องสั่นตลอด
กูถือไม่นิ่งน้องเขามีที่จับกูไม่มีที่จับ
จะแหกปากหาพ่อมึงหรอคนเขากำลังจะพูดสวัสดีฟังก่อนดีวะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
กูหมายถึงมึงนั่นแหละไอฮีแลูเอ
ก รู้ทำไมแยกจากหัวพ่อมึงเถอะฮะ
และนี่คือโคคุชิโบที่ได้รับน้ำว่าแทนเลือดของมุซัน
แม่ง กูไปแยกบนหน้าผากป้ามึงไง
มาที่ลุงสั่ง 800,000 เมตรเพื่อฉลอง
นั่นแหละ
800,000 ซับโยนไว้ที่เดิมแล้วนะเคอปอปอ
โยนไว้หัวพ่อมึงเถอะเนี่ยที่จะจังไรอย่างนี้แหละกูโดนเพราะอย่างนี้แหละ
ลุงพศ2499อันธพาลคลองเมืองอีก5 ปีถัดมาเกิดไรขึ้น
เกิดอะไรวะ
เฉลยผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอแอร์ไลน์
นะครับลุงเอไลน์นะครับใช่เตรียมบินนะครับ
ช่วงนี้อากาศแปรปรวนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เฮ้ยเนี่ยเขาเป็นห่วงอีกแล้วขอบคุณหนูมากนะคะรักเหมือนกันนะคะ
งูเหลือมบินได้ไหมครับ
ถามพ่อมึงเถอะงูเหลือมมันพ่อมึงเถอะ ถ้างูเหลือมขึ้นเอเชียก็บินได้
ลุงครับบอกความรักไปอาบน้ำหน่อยครับตอนอยู่โรงเรียนมันเปรี้ยวมาก
มึงเคยเห็นเอาขึ้นไหมล่ะ มึงเคยเห็นไหมงูเหลือมบินน่ะ
ลุงเอครับลุงเอได้ใช้หลอดดูดน้ำไหมครับจะใช้ทำไมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติดแกรมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำลายโลกลดโลกร้อนอามิตานุชถอ
ใช่ครับ ทำไมอ่ะ ติดแกมมีกู ทำลายโลกอีก กูแค่ถามเรื่องหลอดดูดน้ำกูเป็นคนผิดและรักโลก
ด้วงองุ่น
กูเหนื่อย แม่งแดกทั้งสองแม่งเลย
น้ำอะไรดูโง่น้ำหน้าอย่างงมรึงไงเอสีอะไรดูไม่ดีสีหน้าเย่สงมรึงไง
น้ำอะไรวะ นั่นไง สีอะไร นั่นไง
ลุงเอเคยคิดเชิงหนังชีวิตไหมครับเอาเงินทั้งหมดที่ตัวเองมีแจกคนดูแล้วลุงก็เริ่มจากศูนย์ใหม่
บทชีวิตนะครับหนังชีวิตนะครับเอาแจกคนดูให้หมดแล้วก็เริ่มจากศูนย์ใหม่
นึกว่าเพ้นแค่หน้าไม่คิดว่าจะเพ้นฟันเหลืองด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคคุชิบุบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทางแยกชิโบ
เห็นฟันเหลืองด้วย โคชิชิบุ คางยาชิโบนะครับ
ดูผ่านเสาหนวดกุ้งไม่ชัดเลยครับ
กูจะด่ามึงเป็นภาษาตีมอร์เลเต้ดีไหมนะ
สวัสดีคนที่เข้ามาไม่ฝากกดติดตามและกดใจให้ทีเข้าด้วยนะ
ไอ้สมองโลบอยสมองไอ้สวยไอ้โกเลยพอมันใจไอ้สวยสมองเซเดมองชีเลยพอมันดูผ่านหนวดกูเลยไอ้ควาย
ฉลองเป็ดเสนนะครับคุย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 
เนี่ยวันนี้กูแดกล็อกไวเลอร์เป็นอาหารว่างมาสิ วันนี้กูไม่ได้นั่งด่าแบบนี้นานแล้วมาดิ
เฮ้ยนี่มันอสูรอสูรอสูรเลมอนชอนชัยเลโบง
แม่ง มา กูไม่ได้ด่าแบบนี้นานแล้วมาไอสัตว์กูแดกล็อกไวเลอร์ก่อนขึ้นวันนี้ปังมา เข้ามา
ไอถั่วบูด
มึงไอ้ถั่วบูดไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรถั่วบูดเอา
มีงานง่ายๆมาแนะนำครับทำได้รับ3
ครับ
ล้านครับดำน้ำลงไปใต้มหาสมุทรไปดึงฮามอยของปูเสฉวนมา
ทำเพื่อเหี้ยเลยวะหมอยผู้เสฉวนเนี่ย
วันนี้วันคำถามสาระครับลุงจะเลิก
ครับ
stream ตอนอายุเท่าไหร่ครับบิตคอยบิตคอยบิตคอยแย
ลุงเออีกประมาณ5นะครับอีกประมาณ5นะครับเลิก stream นะครับ5 4 3 2 1
น้าเอครับน้าเอครับช่วยรีวิวยุงภายในห้องหน่อยครับ
เลิก stream ละ ยุงภายในห้องนะครับ
ตบปาก3 ทีตบปาก3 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 ที
ยุงภายในห้องนะครับตัวนี้ชื่อบิลลี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ชื่อแจ็คสันนะครับกำลังบินอยู่นะครับเป็นยุงป่านะครับที่
ขอบคุณที่ใช้บริการลดผู้ติดตามของทางเรานะครับ
นะครับบริการรถผู้ติดตามอันนี้บิลลี่กับแจ็คสันนะครับแล้วก็มี เจสันด้วยนะครับน้องเจสันกับแจ็คสันเป็นยุงแฝด
ลุงเอครับเที่ยงคืนนี้วันเกิดผมวันที่26ผมชื่อเก้งอวยพรหน่อยครับลุงเอสุดหล่อ
นะครับ กูมานั่งรีวิวยุงมึงบ้าเหรอสตรีมเมอร์บ้ามึงทำกันเหรอ
โดไป2โดมุงไม่สนใจกูสักโดไม่ว่างอยู่ไม่นิ่งแค่โดกูจริงๆ
ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษ
ตบ 2 8ไถ่โทษดิ
พี่ดิกู
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคคุชิบอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเสื้อปั่นเพื่อพ่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิกัดลับอัพแอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสั่นจนคิดว่ามิดอยู่ไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหกตาจ้องมองรูโบง
มึงเป็นอะไรให้กูด่าวะวันนี้มึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย ฮะลูกอีนอต ฮะ พี่ละกันแล้วแบบแอ กูจะบ้าแล้วเนี่ยวันนี้เมื่อกูด่ากันมึงเป็นอะไรอะ
เสียงเบาๆลงหน่อยลุงทำงานอยู่ไม่มีสมาธิ
มึงมันเป็นญาติบูโน่อะไรไอ้เหี้ย
วันนี้ว่างมาดูตอนไลฟ์แล้วช่วงนี้วนดูย้อนหลังเกือบทุกวันเลย55ขอบคุณที่มา
เฮ้ย
stream ให้ดูค่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณ100ค่ะ
ลุงครับสลับหน่อย20
ไบโพล่าเด็ก
บาทบอกรักทุกโดหน่อยครับถือว่าเป็นการตอบแทนคนดู
โอเคลุงเอจะบอกรัก20 บาทบ้างนะครับนะฮะ รักนะครับ
โคคุชิโบหรือโคขุน
รักนะครับ
กริ๊งกริ๊งเพื่อผมเสียแล้วครับนั่งเครื่องบินไปญี่ปุ่น
ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
งูจงอางกระโดดขึ้นไปชกตุย
อุ้ย รักนะครับ
น้าเอครับตอนน้ากำลังเย็ดสาวน้าเคยนึกคลื่นใจเอาควยตัวเองเบียวโดราเอมอนหลอกเข้ารู time machine ของเธอไหมครับ
เคยรักนะครับ
และลุงเอมุงจะเกลี้ยวกราดเพื่อคู่เหวยไรครับ
ขอโทษครับรักนะครับ
เสนอคอนเทนต์ครับเปลี่ยนเวลา
ครับ
stream เป็นตี 5หัวรุ่งเพื่อตีตลาดพระที่เดินบิณฑบาตจะได้มีอะไรดูระหว่างบิน
ตีตลาดพระ รัก
ลุงคะดอกจันดอกจันเพนหน้าลงฟันเลยหรอคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุงปุย
นะ นะครับอุ้ยแต่ว่า ช่วงนี้วงการนั้น ช่วงนี้เงินหมุนเวียนใช้ได้อยู่
ปลากระป๋องอยู่น้ำจืดหรือน้ำแข็งครับ
นะครับ ปลากระป๋องบ้าน ป้าน้องเหรอครับอยู่น้ำแข็งรักนะครับนะครับติดตลาดพระกันดีกว่านะครับ
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับผมแพ้ปูตอนนี้หน้าบวมหมดเลย
ครับ ครับ อุ้ย
โดนแม่ตบผมออลอินน้ำเต้า ลุงฉงนวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับขอให้ยอดครบไวๆนะครับ
แพ้ปู ครับแพ้ปู
ลุงฉงน
รักครับอ๋ออินน้ำเต้านะครับ
ลุงครับบอกให้ทำรักไปอาบน้ำหน่อยเหม็นเปรี้ยวมาก
ทำรักรักนะครับนะอ๋ออินน้ำเต้าเนี่ยรักนะครับ เอาสิบอกรัก20
ลุงน้ำหนักกายมากกว่ามาตรฐานครับเสียงดังแบบนี้เด็กก็เจ็บดออีกหรอกครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมะนาวน้ำเค็ม
คืออะไรอ่ะ เจ็บคอครับ ขอเจ็บคอนะครับไม่ใช่มึงและมะนาวน้ำเค็มนะครับ ไม่ได้มองครับ
เช็ดกลากตรงคางหน่อยครับ
<laughs> อันนี้เป็นเปลวเพลิงนะครับน้องเปปานนะครับเป็นปานนะครับน้องไม่ใช่กากนะครับ นะฮะอันนี้ปานนะครับ
ลุงครับผมกินเคบับอยู่ครับอร่อยมากกินไหมครับเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องแรกหรอกมุงอะ
ครับ กินครับ
ปัญญาอ่อน
รักนะครับ เอาดีกว่านี้ ปัญญาอ่อนให้สุดไปเลย
เฮ้ยหุบปากเอให้กำลังใจกูหน่อยพรุ่งนี้กูต้องผ่าตัดแล้วเร็วๆรอพ่อมึงบอกหรอไอ้เหี้ย
เป็นกำลังใจให้น้องนะครับน้ำผ่าตัดขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
รับชมลุงเอผ่านเมเจอร์ซีนิเพล็กระบบ IMAX ผ่านโรง3และระบบเสียง Dolby Atmos และภาพ 4K โซนี่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว
เอานะ
ผมเจ็บว่าลุงเจ็บจากการจากลาคือเดินออกมาแล้วปลายกระแทกขอบโต๊ะ
คุยเป็นอะไรอ่ะ ไปกระแทกขอบโต๊ะนะครับเนาะ
ลุงเอครับไปดูทีนาต่างหน่อยครับเหมือนพายุจะเข้า ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกครับมาเดินกุ๊บกับ
อยู่ดีก็ฟ้าแล้วแป๊บๆนะครับ
เคยดูรายการปลดหนี้ไทย PBS ไหมครับ
เคยดูครับน้องปลดหนี้ไทย PBS นะครับเพื่ออะไรครับถามเพื่ออะไรน้องย้ายลุงเอออกเหรอ
คุณลูกค้าก็รู้ตัวนะคะว่าทำอะไรผิดกฎของเราแต่ก็ยังเสนอหน้ายื่นปฏิเสธมานะคะ
ครับ ไม่ลุงเอไม่ได้ทำอะไรผิดนะน้องเราไม่ได้มีเจตนานะเท่าถึงความจริงนะวันนั้นนะแล้วน้องผู้หญิงเขาก็ใส่เสื้อจริงๆวันนั้น
พวกคนแก่ๆเขาพูดถึงกล่องอะไรกันครับผมเกิดมาก็
นะครับ กล่องอะไรอ่ะ
Netflix ผ่าน iPad เลยอะครับ
Netflix กี่อ่ะกูเพิ่งเข้าดู Netflix เป็นเมื่อ
ลุงเอครับถ้ามีโอกาสเจอกันลุงเอวิ่งชนศอกผมได้ไหมครับช่วงนี้ไม่ค่อยอยากออกแรง
ครับ เนี่ย <laughs> อยากทำร้ายกูแต่ไม่อยากออกเลย
ลุงเอครับตอนนี้ลุงเออยู่จังหวัดอะไรครับใครถาม
ยืนถือศอกไว้อย่างนี้ให้กูวิ่งไป อย่างนี้
หมูหมาปลาไก่กุ้งบอเขียดงูเต่าแพะแกะวัวมีลุงอยู่ในนี้ไหม
นี่แหละไม่มี
ก็ในนี้ไม่มีควาย ลุงเอ58จริงหรอครับ
จริงครับจริงจริงจริงครับนะฮะ
โอเคครับ 58 เมตรหลังเสาที่เดิม
58จริงๆครับ ไปนะกู
ลูกเออายุเลข3แล้วนะลูกเล่นปัญญาอ่อนอย่างนี้
แต่ก็น้องๆรักไม่เป็นไร
ลุงเอผมโดนทิ้งมาเขาบอกไม่ชอบผู้ชายดีๆคือเขาชอบผู้ชายเลวๆหรอครับลุงเอผมจะร้องไห้
ใช่สิ เราปัญญาอ่อน แต่ทำให้คนอีกหลายคนมันยิ้มได้ไม่เป็นไรพี่ยอมปัญญาอ่อนเองน้อง
จะทำทรงดูดทำไมในถุงไม่มีไรสักหยดแกล้งทำเป็นรักจริงแต่รีเต็มบ้านห่วย1 บาท8 ครับ
นะครับ ถ้าทุกคนแบบเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วยิ้มได้สัก5 นาที พี่ยอมปัญญาอ่อนเองพี่เอง
อยากเย็ดคนที่ติดตามลุงเอคนที่เป๊เสน
พี่ยอมเองน้อง พี่เอง
จริงหรือไม่ที่คุณปรีชาก้าวขึ้นสู่700,000
จริง
ซับเกมไม่เล่นเพราะยอดมันตื่นเต้นมากกว่า
เล่นครับเล่นเกมอยู่ครับนะฮะ
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
แรกแรกเธอบอกเราว่าตั้งใจรัก
เฮ้ย
ผ่านมาสักพักพอหมดรักเธอบอกตอนนั้นแค่เหงาเหงา คืนนี้ลิเวอร์พูลแพ้2-8เอาไม่เอา
น้องกูกำลังเศร้าอยู่ลิเวอร์พูลแพ้2-8เฮียเลยเนี่ยคุยคนละเรื่องแล้วเนี่ย
ลุงราชพฤกษ์ครับ
คืออะไรวะลุงราชพฤกษ์
นานๆที800,000 ซับลองทำยังไงก็ได้ให้ช่องบินหน่อยครับถ้าอยากสานฟันก็หันมา
นี่แหละ ผมอ่ะ
บอกแล้วว่าอย่าเบรินให้หนูหนูเป็นเมนดูซิเมนเปื้อนหน้าหมดแล้ว
แต่ละคนนะ
ผมดูข่าวช่อง3จริงไหมครับที่ข่าวออกว่าลุงเอเป็นเกย์หัวนมบอด
ข่าวกู
เก็บไว้ เก็บเธอไว้ในดวงใจ ไปในก็มีแต่เธอตาลออาด
มึงร้องเพลงเหมือนคนหลอนน่ะ
ลังเอครับผมเพิ่งซื้อรองเท้าฟุตซอลมาใหม่ครับผมขอจิ้มหัวเกือกใส่หน้าลุงเป็นสิริมงคลได้ไหม
ครับ เขามีแต่กัดรองเท้าให้กูจิ้มหัวเกือกใส่หน้ากู
ครบ 800,000มันลดโดเหลือ10 บาทคิดดูถ้าลดเหลือ700,000จะต้องปรับลงเพื่อเพิ่มยอดเป็นเท่าไหร่
นั่นแหละ ความคิดมึง
ลุงเอคะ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 
ครับ เฮ้ยขอบคุณรักเอ100ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามจะได้ถึงสักทีหนึ่ง
เสนอคอนเทนต์ให้คนดูครับให้ทุกคน
ครับ
unfollow ลุงเอจนเหลือ600,000แล้วให้ลุงเอฉลอง600,000 sub ครับ
โกนหัวฉลองเอาไม่เอาไม่ได้โกนนานแล้ว
ลุงเอครับถ้าตัดหัวลุงเอจากฟื้นฟูไหมครับหมายถึงหัวคู่วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเบ้ซ้ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหัวดอ
ไม่ฟื้นฟูครับ ถึ ง 800,000ภายใน5 นาทีโกนหัวทิ้งให้หมด
จะแหกปากทำไมเงียบเงียบหน่อยลูกนอนอยู่
ขอโทษครับ
ลุงเอเคยคิดไหมครับว่าถ้าทำรายการมาแข่งกับโหดมันฮาคือรายการเปรี้ยวโรออนจะได้ไหมนะ
<laughs> คู่แข่งโหดมันฮาเปรี้ยวโรออนนะครับ
วันนี้ผม11 ขวบแล้วอยากถามพี่ๆว่า
เฮ้ย ว่า11 ขวบ
ตีกระหรี่ที่ไหนเด็ดครับ
รีบแล้วไปทรงรีบแล้วเนี่ยทรงหัวถอกแล้ว
พูดความจริงสักทีเถอะนะ
พูดเรื่องเฮียอะไรพูดความจริงสักทีถนาพูดเรื่องอะไร
เดี๋ยวนี้แอบไปเล่นสงกรานต์อินเดียแล้วหรอเดี๋ยวกูตื้บ
กู ไปเล่นสงกรานต์อินเดียอีกแล้วทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกันนะเพื่อระหว่าง
วันนี้ลงทุนมากเลยครับหล่อมากเลยครับ
เฮ้ย ขอบคุณมากครับ
ขอให้ 800,000 ซับไวๆนะสุดหล่อไอ้แยก
เฮ้ย ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเล่นเกมผีกันนะน้อง